ประมงพื้นบ้านและชุมชนจำนวน 30 คน ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสภาเด็กและเยาวชนอำเภอคลองใหญ่เพื่อเปิดโครงการ เยาวชนคลองใหญ่ร่วมใจวางซั้งบ้านปลาเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเล โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเพิ่มแหล่งที่อยู่อาศัย
ท่านนะครับ ท่านผู้ใหญ่ บ้าน หมู่ที่ 1ผู้ใหญ่สาวพรมรอดนะครับ ทำให้เพราะว่านายกก็เป็นคนคนนี้แหละ นะครับ มีพ่อแม่ทำมาหากินอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนไม่เคยมีโครงการแบบนี้สภาเด็กและเยาวชน ได้คิดทำ โครงการอย่างนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นที่สภาเด็กและเยาวชน ได้คิดทำ เยาวชนคนรุ่นใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นวิถีชีวิต New Normal ที่ทาง สาธารณสุขได้แนะนำเราไม่ว่าจะเป็นใช้หน้ากากอนามัยใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็ไม่ใกล้ชิดกันเกินไป เฟซชิลก็โอเค จากการวิจัยที่ นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้โครงการที่เราจะคิดทำเนี่ยให้สำเร็จ บรรลุวัตถุประสงค์
เสาสำหรับถ่วง ตัวซังครับตัวไม้ไผ่ครับเป็นไปเนาะแล้วก็ มีไหมครับปีนี้นักศึกษานักเรียนท่านใดที่จะ ลง
เออตะกอนจะได้สวย
เพราะว่าสปริงเนี่ยผมก็จะจับอยู่ตรงเนี้ยสองตัวครับ เดี๋ยว รอดแนะนำ
โอเคค่ะไปต่อค่ะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
ไม่ตอมจะดึงไปไหน ปล่อยก่อนนี่นะ เพราะว่ามันหายไปแล้ว
ไม่ได้กินข้าว แต่เราอยู่ทางนี้ลมมันพัดเราหนีอยู่แล้วแพ้ เขาบอกซ้ายมันจะหนีเนี่ยลูกซ้ายนึกเนี่ย ซ้ายคงจะหนี ไอ้วัดเนี่ยวัดเบาๆหมดแล้ว
ฉลามก็โลมานี่โลมา เมื่อวานไปคลองโขมเห็นคนเอาฉลามมาวางไอ้หลามตัวน้อยๆมาวางขายนะ
พูดซับที่เขาเข้าเขื่อนเข้าใจด้วย
เอาเข้าใจหน่อย
หัวทะเลนี่เป็นจ้อง
ฉลามก็โลมานี่โลมา เมื่อวานไปคลองโขมเห็นคนเอาฉลามมาวางไอ้หลามตัวน้อยๆมาวางขายนะ
พูดซับที่เขาเข้าเขื่อนเข้าใจด้วย
เอาเข้าใจหน่อย
หัวทะเลนี่เป็นจ้องคน
อย่า